สถุลRshop ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits คิงพีชและโลกูน โดยมี rate ราคาตามนี้ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมอีกแล้วนะ AutoXD นะครับผมวันนี้ก็จะมาบอกสูตรฟาร์มเงินแบบใหม่นะครับผมซึ่งอันนี้แบบสำหรับใครที่เพิ่งกลับมาเล่นก็เอามาใช้ได้นะครับผมอันดับแรกเนี่ยสูตรฟาร์มเงินที่ผมจะใช้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำเลเวลถึง 1,000 ก่อนนะครับผมส่วนถ้าถามว่าจะทำเลเวลถึง 1,000 ยังไงไปดูคลิปของผมได้เดี๋ยวขึ้นตัว i ไว้ให้นะครับผม แล้วเรามาดูขั้นตอนกันเลยว่าเราจะทำยังไงอย่างผมเนี่ยอย่างที่เรารู้กันดีว่าเวล 1,000 เนี่ยเราจะได้กล่อง ไอ้นี่นะฮะไอ้กล่องของเวล 1,000 นะครับผมซึ่งมันก็จะให้ของของเราที่มันเป็นของดีมาเลยนะครับผมมันให้ของดีหมดเลยนะฮะสำหรับใครที่เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยมันเหมาะมากนะแต่แนะนำว่าทำเวล 1,000 นั่นแหละ <laughs> ทำเวลถึง 1,000 ก่อนแต่ว่าข้อเสียก็คือพอเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย เราอะไม่มีไฟฟ้าพอเว้ยแล้วเราจะทำยังไงอะ อย่างเช่นตอนเนี้ย ผมมีการ์ดจอตัวนี้อยู่นะฮะ ซึ่งใส่ไป ไฟฟ้าผมอะมันไม่พอเว้ยขาดไป400กว่าแล้วเงินผมอะไม่พอที่จะซื้อพวก ที่ปั่นไฟในตอนนี้ได้นะผมฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าผมจะเดี๋ยวขอเปลี่ยนไอ้นี่แป๊บนึงนะโอเค แล้วถ้าถามว่าผมจะทำยังไงใช่ไหมง่ายๆครับผมไปที่ inventory แล้วก็ไปเอาการ์ดจอไอ้ที่เราสุ่มได้ขายทิ้งแม่งเลยครับผม นะฮะขายทิ้งแม่งเลยฮะ แล้วก็จะไปซื้อเครื่องปั่นไฟกันนะครับผม ซึ่งผมไม่รู้หรอกนะว่ามันมีตัวราคาไหนบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าผมซื้อของตรงนี้ไหวไหม ไม่น่าไหวอะ <laughs> โอเคไม่ไหวนะครับผมยังซื้อตรงนี้ไม่ไหวนะ เอาไอ้นี้เปลี่ยนอีกโอเคเอายังเยอะอยู่ นะฮะโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะซื้อของซีโน่ก่อนนะฮะ ชึบ ชึบ ผมจะซื้อของซีโน่นะฮะตอนนี้ขอเน้นของซีโน่ก่อนแต่ว่าตอนนี้ผมก็เริ่มขุดตรงนู้นพวกอาร์กติกได้เหมือนกันนะฮะถ้าผมแบบ กลับมาตั้งใจเล่นจริงๆอ่ะ <laughs> กลับมาแบบจริงจังกับการฟาร์มจริงๆนะครับผมผมก็ทำได้นะผมก็แบบกลับมาได้นะครับผมแต่ขี้เกียจนะฮะเหตุผลง่ายๆ โอเคเดี๋ยววางก่อนหาที่วางนะฮะซึ่งผมจะเอาขอวางตรงนี้แล้วกันนะฮะ วางสิ ตรงนี้ด้วย ถ้าถามว่าทำไมวางข้างหลังไม่วางพอสองคำตอบคือก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะทำไมวางตัวนี้โอเคตอนนี้เนี่ยไฟฟ้าผมเนี่ยอยู่ที่ 2.38e นะฮะซึ่ง overclock ไหวไหมไม่รู้แต่มันน่าจะ overclock เกินไปวะอย่างนี้มันเกินไปเดี๋ยวนะ สัก50ดูดิ50ไหวก็คือก็ไหวไปได้เยอะอยู่อะ แต่ในตามความจริงมันไม่น่าไหวอยู่แล้วอะสัก30พอ จะเอาให้มันให้ได้อะโอเค 30 ไหว งั้นก็ลองไปสัก 40 ดู นะสำหรับใครที่แบบหาวิธี overclock เนี่ยก็แนะนำว่าแบบค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ โอเค 40%ไหวนะ แล้วก็มาบวกกับพวก ออการิซึมนะฮะ แล้วเราก็มาดูว่าตอนนี้ผมขุดได้เท่าไหร่ ผมขุดได้ 31.3 million นะครับผม นี่เป็นเทคนิคการฟาร์มเงินแบบใหม่นะฮะ ที่ผมใช้เลยอะแค่ใช้การ์ดจอเดียวก็สามารถเพิ่มเงินให้คุณได้นะฮะ โอเค แล้วถ้าถามว่าแบบแล้วผมจะฟาร์มไงต่อผมก็จะแบบ คอย เก็บกล่องแล้วเอาไปขายนะ หรือใครที่แบบจะไม่ต้องมาซื้อไอพวกซีโน่ไอพวกนี้ตามผมก็ได้นะ แต่ให้ซื้อเก็บจะเก็บซื้อ 90 QD ไปเลยก็ได้นะผมไอตัวปั่นไฟที่ดีกว่านี้ก็แล้วแต่นะ แต่ตอนนี้ผมขอแบบเน้นเงินก่อนนะ เน้นเงินนะ เพราะไอพวกนี้แบบได้มาเยอะจริงๆอะมันฟาร์มมาได้เยอะอะนะผมว่าคลิปนี้ก็ไปแล้วผม สวัสดีครับ